ราศีตุลนะคะ คนลัคนาราศีตุลดาวพระศุกร์ค่ะนะคะ มีคนตั้งใจฟังแล้วเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ลัคนาราศีตุลดาวพระศุกร์ค่ะ อยู่ราศีธนูสหัชชะค่ะอาจารย์ขาร่วมดาวพุธร่วมดาวอาทิตย์ด้วยค่ะเอ่อร่วมดาวอังคารอีกนะคู่มิตรแปลว่า
โอ้ยราศีนี้จะไม่ต้องกังวลเลยโอ้โห
เงิน ไม่ต้องกังวล ค่ะ
โอเค
ค่ะ
นะฮะเนื้อหอมสุดๆคนราศีกันช่วงนี้นะ
ไอ้ราศี
ราศีตุลราศีตุลช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่
ค่ะ
ทำอะไรก็ได้รับคำชื่นชมได้รับความยอมรับ
อ่า
นะครับทำอะไรก็สำเร็จ
ค่ะ
โดยเฉพาะไปเข้างานสังคมช่วงนี้มันปีใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ
ช่วงตั้งแต่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบธันวาคมถึงวันที่สิบสองมกราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นช่วงเวลาที่เนื้อหอมที่สุดเลย
อืม
ของคนราศีราศีตุลนะ
ค่ะค่ะ
นะครับก็เป็นช่วงปีใหม่พอดีด้วยนะครับดังนั้นคนราศีตุลก็ ออกปาร์ตี้แหลกงานเลยเพราะตัวเองอยู่กับกลุ่มเพื่อนเลย
ค่ะ
นะครับแล้วไปที่ไหนก็ได้รับการยอมรับโดดเด่น
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในสถานะที่สูงส่ง
ค่ะ
นะครับเข้าที่ไหนไม่มีวัน ไม่มีวันเป็นแขกอ่ะ
ค่ะ
เออต้องเป็น วี ไอ พี อย่างเดียว นะครับก็จะบอกว่ายินดีด้วยกับคนราศีกันนะครับ
<chuckles> ไอ้ราศี
ราศีตุลนะครับราศีตุล
ค่ะ นะคะ
ได้ทั้งปทุมเกณฑ์ได้ทั้งอุดมเกณฑ์
โอ้โห
คำว่าได้อุดมเกณฑ์ก็แปลว่าจะได้ทรัพย์อันมากจากลูกจากจากการโดดเด่นครั้งนี้ด้วย
ค่ะค่ะ
ดังนั้นผมแนะนำนะ ใครราศีตุลอย่าอยู่บ้านนะ
ค่ะ
ออกไปพบปะไปปาร์ตี้แล้วดีแน่
อ่า
อ่านะครับ
ค่ะ
สำหรับคนราศีตุลให้รีบพาภรรยามานั่งฟังผมพูดตอนนี้เลย
ค่ะ
นะครับดูดวงไปพร้อมกันแล้วก็ผมก็จะบอกคุณภรรยาของคนราศีตุลว่า บอกให้เขาออกจากบ้านทุกวัน
ค่ะ
ออกไปทุกวันหาเงินได้ทุกวัน ให้รอรอให้ดาวดาวศุกร์ย้ายออกไปก่อน
ค่ะ
ช่วงวันที่ยี่สิบเก้าวันที่ยี่สิบถึงวันที่สิบสองมกราปล่อยออกเต็มที่
ค่ะ
ถึงคุณไม่ปล่อยนะครับ
เขาก็จะ
โซ่มันก็ขาดอยู่นะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ไปปาร์ตี้ครับปาร์ตี้แล้วอุดมสุขอุดมอุดมไปด้วยทรัพย์ครับ
ค่ะ ค่ะนะคะอ่ะคนราศีตุลนะคะลัคนาตุลผ่านไปเรื่องของตัวเองการเงินค่ะคนราศีตุลการเงินนี่ดาวอังคารนะคะ
ครับ
ค่ะดาวอังคารอยู่ราศีมังกรเอ้ยโทษค่ะ
อะไร
ราศีธนูค่ะอาจารย์คะ
ครับรวยขึ้นเรื่อยๆนะรวยขึ้นเรื่อยๆเดือนนี้เงินเข้าโดยที่ไม่ต้องทำอะไร
รวยค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มีแต่อาจจะมีอุบัติเหตุทางการเงินบ้าง
อ๋อ
แต่ว่าไม่ไม่หนักหนา นะครับเพราะผ่านช่วงนั้นไปแล้วนะครับ
อ่า ค่ะ
มีตัวเองนี่แหละอุปถัมภ์ทางการเงินได้ดีนะครับ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วคนราศีกันเนี่ยสำหรับช่วงเวลานี้คือคนที่หาเงินและราศีตุลสำหรับช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ตัวเองประคับประคองการเงินเอง
เออราศีตุล ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วทำให้เขาเรียกว่าเป็นคนสร้างเงิน
ค่ะ
นะครับแล้วทำให้เงินเนี่ยไหลเข้าได้โดยง่ายไม่ต้องไม่ต้องเหนื่อย
ค่ะ
เดี๋ยววันที่สิบหกมกราคมครับ คนราศีตุลจะรวยใหญ่
อ๋อค่ะ
นะ
ทำไมคะอาจารย์
ได้เป็นถึงมหาอุดนะครับ
อ๋อได้มหาโอ้ใช่
นะครับ
ได้มหาอุด
ครับ จะรวยใหญ่ครับนะ
โอ้แล้วข้อระวางด้วยค่ะอาจารย์
ใช่ผมไม่เรียกว่ารวยนะผมเรียกว่ารวยใหญ่นะ
อ๋อค่ะ
อ่า นะครับ ไม่ต้องซื้อหวยนะครับ
อ่าค่ะค่ะ
นะครับเพราะเดี๋ยวไปขัดลาภใหญ่เขาอ่า
ค่ะเออ
ไม่ต้องซื้อลอตเตอรี่เลยนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวไปขัดลาภใหญ่
ค่ะคนราศีตุลต้องฟังเลยนะคะเรื่องนี้นะคะ
นะ ครับ
ค่ะ
รวยแน่ครับรวยแน่นอน
ค่ะนะคะ
นะฮะ
อ่าโอเคการเงิน
แล้ววันที่สามสิบมกราถึงยี่สิบสองกุมภาเนี่ย จะรวยอย่างโปร่งใสโปร่งใสโปร่งใส
อ๋อค่ะ
อ่านะฮะจะรวยอย่างโปร่งใสเลย
โอ้
โชว์ได้
คนราศีลัคนาตุลนี่ เดือนนี้นะคะเป็นเดือน
ไม่มีไม่มีใครรวยกว่าคนตุล
ค่ะ
อ่าไม่มีใครรวยกว่าคนตุล
ค่ะ
รวยทั้งอสังหาริมทรัพย์อาจจะได้บ้านอีกหลังนะ
ค่ะ
นะครับอาจจะได้บ้านอีกห้ลังหนึ่งหรืออาจจะได้รถใหม่สักคันหนึ่ง
โอ อ๋อ
ประมาณอย่างนี้
โอ้โห ยินดีล่วงหน้ากับคนราศีตุลจริงๆนะคะ อยากให้คนราศีตุลฟังด้วยตัวเองจริงๆค่ะ
แต่แต่ต้องถึง แต่ต้องถึงวันที่สามสิบนะ อ่าถึงวันสามสิบมกราคมก่อนแล้วจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ นะคะอ่ะราศีตุลการเงินมาดูการงานคนราศีตุลกันบ้างนะคะ
ครับ
ดาวจันทร์ค่ะ
อ่าก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรครับก็เอ่อมีคู่แข่งบ้าง
การงานไม่มี ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ห้าเนี่ยคนราศีตุลเนี่ยเรื่องงานเนี่ย จะมีคู่แข่ง
ค่ะ
ถามว่าสำเร็จไหม หิน นะแต่จะไปแต่ไปสนใจอะไรอ่ะ ก็เงินมันดีอ่ะเนาะ การงานในเดือนนี้ไม่ดี นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ดีไปสองปีแหละ
ค่ะ
นะคำว่าไม่ดีนี่ไม่ได้หมายความว่ามันเสียหายนะครับ
ค่ะ
ไม่ดีในฐานในในนี้คืออุปสรรคมันเยอะ
ค่ะ
ได้มาลากเลือด
ค่ะ
นะครับแบบ ได้งานแต่ละชิ้นไม่ง่าย
ค่ะ
นะครับต้องทำเอง นะครับคนราศีราศีตุลเนี่ยต้อง ต้องลงมือทำถึงจะทำให้งานนั้นสำเร็จ
อ๋อค่ะ
คู่แข่งก็ ไม่น่าห่วงเอ้ยก็น่าห่วง แต่เดี๋ยววันที่เดือนอีกสักสองเดือนสองเดือนกว่าสามเดือนเนี่ย คนราศีตุลจะมีโชคเรื่องการงานมากขึ้น
อ๋อค่ะ
ครับ
นะคะ อาจารย์คะเอ่อราศีตุลเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วในสามเรื่องแล้วนะ เรามาดูเรื่องคู่กันหน่อยไหมคะ
ครับ
สงสัยอย่างหนึ่งค่ะอาจารย์คะ
คู่แข็งแรงมากเลย
คู่ค่ะ
คู่เหมือนเพื่อนนะครับนะครับก็คุยกันได้ทุกเรื่องนะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาถึงสิบห้ามกราคมที่คุยกันเยอะ
ค่ะ
แล้วมีอะไรก็คุยกันทุกวัน
ช่วงนี้ไม่ค่อยคุย
อาจจะอาจจะ อาจจะสามารถไปเที่ยวอะไรได้นะ
อ่า
คือวันที่สิบสี่ถึงสิบห้าสองวันนี้
นัดสองวันนี้เลย
สิบสี่ถึงสิบห้ามกราเนี่ยปลอดโปร่ง
ได้สองวัน
ได้สองวัน
นัดกันเลยคนราศีตุลนะคะ
อ่า
ค่ะอ่ะ เรื่องคู่นะคะ เอ๊ะคนโสดนี่อาจารย์คะมีมีมีดาวพระเกตเข้าไปอยู่ในวันที่สามมกรานี่ ได้วรโคตรระหว่างนี่ คนคู่ของคนราศีตุลเนี่ย มันมีโอกาสยังไงไหมคะ
ไปขอพรเอาแล้วกัน
ไปขอพรนะ
อ่า
ค่ะ
ครับเพราะว่ามันไม่ใช่ดาวคู่ครับอาจารย์มันเป็นดาวเกตมันไม่ใช่ดาวคู่
เออใช่ค่ะ ไม่อาจารย์ว่า
แต่ว่ามันไปขอพรได้
ทีนี้คนโสดอะเราขอพรได้
ไปขอพรได้
ค่ะ
อย่างนี้ ผมไม่ผมไม่ห่วงเรื่องคนเกตคนราศีตุลมีมีปัญหาเรื่องคู่เลยนะ
เออ
เพราะเขาเนื้อหอมสุดๆเลยช่วงปีใหม่เนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ห่วง
เนาะ แล้วก็ดาวพฤหัสเนี่ย นะครับ ผมยืนยันเลยคนราศีตุลที่ยังไม่มีคู่นะ มิถุนายนมีคู่ ตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไปถึงตุลาคม
อ่า
เจอแน่
อาจารย์คะแล้วถ้าเผื่อมีคู่แล้วนะเออถูกใจแล้ว
ครับ
แต่ยังไม่ได้บอกรักเนี่ย มีโอกาสที่จะบอกรักได้ไหมคะ คนรักลัคนาตุลค่ะ
เอ่อ คุยกันแบบเพื่อน
อ๋อ
เออ
มีอะไรก็คุยกันได้
ช่วงนี้คุยกันแบบเพื่อนนะครับไม่ได้คุยกันแบบคนรักต้องรอไปอีกสัก
เออ
เอ่อ เอาเรื่องคู่จริงๆรอไปสักเดือนเมษายน
คนลัคนาราศีตุลกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดหัวใจให้กับคำตอบนี้ด้วยนะคะ